ค่ะขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านเด้อจ้ามื้อนี้พ่อเจลำไยเนาะค่ะ ไปถามเพิ่นเบิ่งเนาะค่ะ พี่น้องว่าเลขลับเมืองนอกตองวดไปนะคะแล้วก็เพิ่นถืกน้อยถืกหลายในคลิปนี้อาจจะบ่มีตัวเลขเนาะค่ะ ขออภัย เอฟ ซี ไปแสดงความดีใจนำเพิ่นเนาะค่ะ เข้ามาแล้วก็เป็นกำลังใจในเด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ทางช่องเบิกทรัพย์นาคีเพื่อจะบ่ผ่านแนวทางดีๆจากทางช่องเนาะค่ะ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีเจลำไยค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เอฟซี
ะ
ทุกท่านเนาะที่ติดตาม
โอ้ยดีใจน้ำเด้อเลขลับเมืองนอกแปดสามเนาะ
แม่นค่ะ
เข้าตรงได้เด้เด็กบน
ให้แปดสามตรงๆแม่นพร้อมตรงคักอยู่
เป็นจังไดเจ้า เจ้าของเลขถือบ่ถือหลายบ่
โอ้เจ้าของเลขก็ได้หลายอยู่ขึ้นแน่กระพอง
ฮะ
ทั้งทั้งเขาเจ้าขึ้นบ่บ่รับแหมเขาเจ้าบ่
เอา โอ้เขาเจ้าย่านดิติ
เขาเจ้าย่านขึ้นขึ้นเงินก็หลายว่าซั่นเสียดายตั้งใจเครื่องหนึงว่าซั่นเสียดายป้าเสียดายคักว่าซั่น
เออ
เสียดายคักแบบว่าได้มาเต็มๆเนาะแปดสามนะแล้วก็ล็อกสี่นะแกล็อกได้เลข
เออ
เออ แม่นแม่นแล้วคือล็อกแม่นแท้
สี่แก
เออ
อืม
แกก็ว่า
เลขวิ่งแกเลขวิ่งสี่เนาะเจ๊
เออวิ่งสี่ล่างนะแกเน้นนะ
อืม เราบ่ได้ว่าวิ่งเด้ เราว่าล็อกเลยเด้เรา
อืม
ล็อกเลย
ใส่คำว่าล็อกเลย
ล็อกสี่
เอ๊ะ
เออ
มา
เลขล็อกนะสี่
เลขล็อกสี่มาล่าง แกบอกเน้นๆ
โอ้
เออ
คือล่างมา
โอ
สี่นะ
้อืม
สุดยอด
แต่แกก็มาจับให้สี่เกียรติเนาะ
อืม
แต่มันก็ถ้าเราวิ่งมันก็จะได้คนดูนะ
อืมอืม
อีกอย่างแปดสามก็เข้าเต็มแล้วล่ะ คนก็ได้เยอะอยู่
เอฟ ซีโทรหลายบ่เจ๊
อืม
หลายหลังจากเลขออกแล้วก็โทรมาขอบคุณจักว่าโอนน้ำชากาแฟค่ะนู่นนั่นนี่ไหม
เออ
โอ
โอ
เออดี
้ดี้ใจ
ย
ดี
นะดีใจ
แค่แค่
ขอบคุณ
นะครับ
งวดแรกเจ๊วันเขาบอกว่า
จังซี่แม่แม่ว่าติ
แค่งวดแรกไม่เป็นไรค่าน้ำชากาแฟไปก่อนเนาะอ่ะ
อืม
ผมก็ลองนิดหน่อย
อืมบัดนี้
ตามมาตั้งแต่คลิปแรกตั้งแต่ สี่สิบ น่ะ สี่สิบก็ได้อยู่นิดหน่อย
ค่ะ
ทีนี้ตามมารอบนี้ได้เต็มๆ
อื
อืม
ม
เขาก็ได้เยอะอยู่ เอฟ ซี น่ะ
อืม
บัดนี้เฮ็ดจั่งใดเลขเพิ่นดังแรงเพิ่นสิให้เราบ่ล่ะค่ะงวดนี้
เราก็สิให้คือเก่าล่ะ เราเคยให้เราว่าอั่นตะกี้เราให้มาทั้งหมู่บ้านญาติๆนั่นล่ะตะกี้
โอ้
อืม
เกบ้านเฮ็ดหยังเนาะ
อืม
อืม
ค่ะ
มันแล้วบ่ทันผ่านเกบัดนี้บ่เป็นหยังเกเปิดแล้วอั่นป้าเปิดแล้วเดี๋ยวหนูสิ
เออเพิ่นได้เฮ็ดให้แต่ว่าอันจั่งซี้ได้บ่ค่ะเจ๊ลำไย
ป้ามาเรื่อยๆละอั่น
อันเจ๊อันขอเลขวิ่งเพิ่นมาก่อนจัก คือว่าเลขวิ่งเลขล็อกเรานี่มันมาแม่น
อู้แม่นเข้าทุกงวดเลยวะเจ๊เลขวิ่งเนี่ย
ขอขอมาก่อนได้บ่ค่ะ
เออเลขวิ่งแกเข้าอยู่
ขอแต่เลขวิ่งนี่ล่ะ มาเลขวิ่งล่างนี่ล่ะ
แนวแนว
อืม
เพิ่นสิให้บ่เป็นเลขล็อกเพิ่น
แนว
ตัว
นี่
แนวแนวเกก็
เดียว
ตัวเดียว
บ่เป็นคน รู้จักว่าเลขซื้อเลขแบบใดเนาะ
จ้า
ก็เลยถามบ่เป็น
เออโอ
อ้าว
<laughs> ก็รอ้แต่เขาฝันแล้วเขาบอกมาอ่าเขาว่า
โอ้โอ้
ครับครับ
มาตัวใดก็ตัวนั้นจังซี่นะ
โอ้โอ้ บัดนี้ทางช่องก็เพิ่งรู้ว่าเพิ่นมีเลขล็อกแล้วก็แม่นพร้อมล็อกสีล่าง
อ่า เออ
อืม
อันเจ้ก็ลองคุยนำหลานเบิ่งในเด้อว่างวดนี้ขอเลขล็อกล่างนะมาก่อนเนี่ยบ่เลขเลขวิ่งเลขล็อกแล้วนั่นล่ะ
อ่าจ้ะจ้ะเดี๋ยวสิถามเบิ่ง
ค่ะพอพ่อ เอฟ ซี เพิ่นได้ตัดสินใจง่ายว่าเลขล่างสิซื้อเลขติดตัวใดวิ่งตัวใดนะ
อ๋อเขาเจ้าจะได้มาจับใส่เนาะ
ค่ะ ส่วน
แนวเฮาก็บ่รู้จักว่าเลขแบบใด
ที่เหลือเฮาเอามือเก่าก็ได้ดอก
เพราะว่า
ครับ
เนาะ
เก๋ก็บ่ได้รู้จักว่าซื้อจั่งใดแบบใดก็
จ้า
ได้มานำหลานก็บอกต่อ
ค่ะก็ดีใจนำเด้อในคลิปนี้ก็มาแสดงความดีใจกับ
จ้าก็ดี จ้า
ครับ
ก็ก็
ทาง
ผม
ดีใจนำทุกคนนะที่ติดตามเขาเจ้าได้นำก็ดีใจนำ
ลับเมืองนอก ค่ะ
อื
นะ
ม
เจ๊ลำไยได้บ่
บ่บ่ได้ซื้อบอกบอกแต่หมู่
<laughs>
<laughs> ปานเบิกแอดมินเนาะ
ก็เลยว่า เออ
อัน
ข้าบอกแตะมูแม่บอกอัดคลิปแล้วแล้วก็มาบอกทางสายโทรศัพท์ตอบทางไลน์ตอบทางแชท
มันเลยบ่มีเวลาซื้อ
ส่งให้ ก็เจ้าก็ได้กันหลายอยู่ผู้ใด
เออ กล้าแต่ตอบไล่หลายว่าติ
ค่าแต่ตอบก็เลยดีใจนำ เอฟ ซี อยู่ดอกว่าเป็นหยังดอกว่าอันใดก็ได้
อื ม
พ่อปันกันกับเบิกทรัพย์อันค่าแต่ตอบ เอฟ ซี หลายอันลืมซื้อฮอดเลข
รถ
ลืมแม่ติ
รถเป้าถ้าบอกตะมูทาง เอฟ ซี แม่เจ้าของเราบ่คิดว่าสิซื้อนะแนวเจ้าของก็บ่ค่อยซื้อแต่
เออ จ้า
ครับผม
ใด ให้มาจังๆก็บ่ซื้อคือเก่าตั้งแต่ก่อนๆน่ะเพราะว่า
โอ้ แต่ว่าหันมักหา
มักหามักบอกอยากให้คนได้ประมาณนี้นะก็
เออ โอ
ครับ
เลยว่าก็เลยบ่ได้ยากดอกเจ้าของซื้อบ่ซื้อนั่นน่ะเจ้าของบ่ค่อยมักซื้อแต่ว่าอยากบอกอยู่
้ อื ม อืม เป็นจั่งซั้น
จ้ะคันเห็น
ค่ะจัง
ว่าเขาเจ้าบอกถูกแม่นก็เลยอยากบอกต่อไปจั่งซี้ล่ะ
ครับ
ค่ะมื้อนี้ก็
พวกยายๆก็โทรมาหาอยู่โอ้ยดีใจหลายยายดีใจหลายยายบ่เคยถูกเลขจักเที่ยก็โทรมา
ค่ะ โอ
อื
หลายเจ้าอยู่
ม้
ย
อันตามเจ๊ลำไยช่องนั่นช่องนี้ก็ว่าไปนั่นละ
เออเออเออ
ครับผม
เขาเจ้าก็
บัดนี้กัน
ขอหมายเลขบัญชีไว้หลายอยู่ตัว
ขอเลขวิ่งเพิ่นเนาะ ขอเลขวิ่งไว้สักคู่สักตัวในเนาะเลขล็อกอะเลขล็อกที่เพิ่นวางมาน่ะแม่นอีหลีให้เอฟ
จ้าเดี๋ยวจัง
ซี ได้วิ่งกันก่อน
ครับผม
ก่อนมือออกเพราะว่ามันเที่ยงฮอดมื้อมันซื้อบ่ได้เด้อเจ้
แม่นแนวเราก็บ่รู้จักว่าเลข
เออ ฮอดมื้อมันซื้อบ่ได้
เพิ่นสิมาแบบใด
จ้า
ครับ
แนวมันเป็นเลขฝันเนาะส่วนมากแกจะฝันแล้วแกจะคัดจะกรองหยังของแกล่ะเราบ่รู้
แม่น จ้า
แล้วมีล็อกด้วยนะครับ
เจ้เพิ่งรู้ว่ามีเลขล็อกพร้อมกันเนาะมื้อนั้น
จ้า เออๆเพราะว่ามันจะมีล็อกแกจะมีล็อกมาให้ตลอดเพราะว่าเจ้าแกจะล็อก
เออเพิ่นมีล็อก
อื
ได้แต่ละตัว
โอ
ม
คือก่อนหน้านี้แกก็ว่าล็อกมานี่เข้าซุงวด
้ เจ้เจ้ก็บ่บอกเนาะ
ครับ
ก็บ่รู้เนาะว่าแกว่าเป็นบ่รู้จักว่าเลขมันออกมาแบบใดเฮ็ดแบบใดนะ
<laughs> เจ๊ขายประกันอย่างเดียว
เออก็บ่รู้เรื่องเลขนะว่ายามสิถามก็ถามเอาบ่เป็นว่าเอาเลขอันนี้มาให้แหน่ก็ถามบ่เป็นจังซี้
โอ้
ถามบ่เป็น
นะ
อ่าอ่าอ่า
เออ
ก็มีแต่ละผู้ใดก็โทรหาก็ว่าแต่เลขมาเมืองนอกมาไปเลขเมืองนอกมาไปอันสายโทรศัพท์นะ
จ้า ค่ะ งวดนี้ฮู้ยินข่าวว่าเพิ่นมีเลขมักบ่ค่ะ
ท่านเดี๋ยวถามกันโทรมาตั้งแต่หลังเลขออกป้าเอ้ยดีใจหลายจังเบาจังสิให้บุลาดีใจอัน
ที่ โอ
ก็สิดีใจได้เงินแน่กับเขาคืนเงินให้เขาบ่รับจังซี่แหม
้ย เขาบ่ลา
เขากลัวเหรอครับถ้าเป็นเลขของเจ๊เนี่ย
ไม่รู้ถ้าถ้าเป็นเลขของแกน่ะมามาที่ไหนน่ะแกจะไม่ได้เต็มนะเพราะว่าแกเลขแกแกซื้อเหมือนกันโซนเมืองนอกนะ
อืมสุเทียเขาขึ้นบ่ อืม อืม
แต่แกจะมาให้ญาติพี่น้องซื้อแถวบ้านประมาณนี้ที่
โอ
โอ
แกได้เยอะนะ
้
้
ถ้าแกซื้อ
ค่ะ
โอ้
ตรงๆเขาก็จะอั้นไว้เขาจะไปให้ครึ่งนึงอะไรประมาณนี้แหละถ้าเป็น
อื ม
อืม
แกซื้อเองน่ะ
โอ
แต่
้
อืม
ก่อนเขาจะ
ต้องให้ญาติพี่น้องซื้อ
จ้ะ
โอ้
บอกญาติพี่น้องซื้อเอาบอกญาติพี่น้องทางบ้านซื้อพวกตายายลุงป้า
เนาะ ค่ะนี่คือ แต่เรียกตัวเราอยู่เด้เขาก็ขึ้นเลขเราหลาย
ครับ
ถ้าขึ้นเลขขึ้นเลขหลายอยู่
อืม
ก็ได้ครึ่งนึงแน่บางเจ้าติให้ครึ่งนึงเราก็
อืม
อืม
เสียดายค่ะอยู่โทรมาโอ้ยป้าเสียดายเสียดายอัน
เออ
เขาเต็มเต็มหมดทั้งล่างทั้งบนหนูก็ว่าแล้วล็อกได้สี่ล่างเต็มเต็มมัน
ค่ะ
ครับ
เอาในคลิปนี้อันเจลำไยมีตัวมักบ่ถามเจนี่ล่ะ
โตเกเนี่ยบ่
มักตัวใดงวดนี้คิดว่า
วัดน้ำเฮาเนี่ยบ่
งวดนี้ล่ะงวดล่าสุดนี่ล่ะวันที่หนึ่งกันยานี่ล่ะ
คือที่ก็เลขเตี้ยเปล่าจะคิดกัน
มักตัวใดเอ้า
คิดก่อนตัวคนบ่ทันมีเลข คนทันมีเลขเนาะ
ถ้าจอบฟังคือกัน
น่าจะจอบฟังเด้
ครับ
โอ้ย
วัน
อืม
อย่าเป่าว่าต่อเพราะว่าเกกัน
วันนี้ก็เหมือนวันนี้เรามาแสดงความยินดี
อ่าแสดง
เออเออเออ
นะครับผม
ดีใจน้ำเด้
นะ
กันสิเอาเลข
อค่ะเจ
ครับ
น้ำเกเก็บบ่ทันมีเพราะว่าเก
ครับตอนแรกก็คิดว่าเผื่อมีตัวเลข
จ้า
อ่า
เนาะก็เลยเออ
เอาบัดนี้เลขเลขกันที่เพิ่นปล่อยมานี่มีบ่ที่ว่ามันมันนำมาออกอีกย้อนหลัง
บ่ทันถามคือกัน เพราะว่าเกบ่ซื้อแล้วก็บ่ถามตัดตัดแตะก่อนหน้านั้นก็บ่เคยถามเรื่องเลขแล้วก็บ่ถามเรื่องซื้อเลขนะเพิ่งมาเริ่มว่ารู้จักแนวทางว่าเออเพิ่นบอกเลขบอกก็เลยมาบอกบอกแล้วก็เลยเริ่มมาเฮ็ดนี่ล่ะ
เนาะ ค่ะ อื ม เลยหูจักจะถามมันว่า
ครับผม
เออ ก็เลยเริ่มมาเฮ็ดแล้วก็บ่ได้สอว่าเลขตักตีกี้
อืม
ค่ะรอรอแต่เขาโทร
ซื้อมามันขึ้นมันลงจ้ะ
ค่ะ
ก็เลยบ่รู้
อืม
แต่ว่าที่แน่ๆก็สิเวลาเก่าเนาะ
จ้ะ
ครับ
ก็เลย
คือวันที่หนึ่งกันยายนยามมื้อเช้า
หรือไม่เลขวิ่งอาจจะมาก่อน
จังว่ากำลังให้เจ๊ลำไยไปเว้าเพิ่นว่าขอเลขวิ่งก่อนเลขล็อกเพิ่น
อ่า ครับ
จ้ะ
เพิ่นว่าเลขล็อกเลยเด้เนาะ
ครับวันนี้วันนี้เจมาแจ้ง
จ้ะเออแก
อือ
ข่าวนะครับเนาะ
จ้ะ ก็คืออันแนวเราถามบ่เป็นเนาะก็มีแต่ให้แกบอกมา
ค่ะเอาให้
จั่งซี้นะ
อืม
บัดนี้ถ้าติดตามไว้เพราะว่าสิฟังเลขล็อกเรา
บัดนี้อีกอย่างถ้าถ้า
เราเฮ็ดเองบ่เลขล็อก
ถ้าถามถ้าถามเฮาเนี่ยก็คือคืออยากให้ฟังคลิปจากเราบอกมา
อืม อืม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 
เฮาจะได้ซื้อถูกตามที่เราบอกหั้นนะ
อื
อืม
คือจั่งคนถามตอนว่าเฮาส่งเลขออก
ม
ค่ะ
ไปออกไป
อืม
อธิบายบ่ได้ไงต้องซื้อขึ้นซื้อลงบ่แม่ต้องนั่นเนี่ยเฮาบอกบ่ได้ก็เลยว่าให้ติดตามคลิปซะมันจะ
อืม โอ้มื้อสุดท้ายจัง เออแม่นแม่น
ละเอียดกว่า
อืม
โอ้เพิ่นได้อัดคลิปส่งมาให้
คือ
ใช่
อืม
สอบถามทาง
อ๋อเขาจะไลฟ์สดไอ้ไลฟ์คอมา
ก็คือ
โอ้
เวลาโทรมาแล้วเราก็
วิดีโอคอลมา
โทรมาเออ
ไปตั้ง วิดีโออัดเสียงแกพูดมาว่าซื้อตัวไหนตัวไหน
อืม ค่ะคือวันที่หนึ่งกันยานี่ต้องไปบ้านเจแต่เช้าเลย
ถ้าถามเจ๊
อ๋อ
เพิ่นจะเพิ่นจะวิดีโอคอลมาสามโมง
ต่อน่ะ เออถ้าถาม ถ้าถาม
อืม
จ้า
เจ๊น่ะ มันก็ได้เป็นตัวเลขก็จะบอกว่าเออเลขตัวนี้ตัวนี้อย่างนี้เนาะเผื่อเขาคนที่ซื้อก็
ค่ะ จ้า
ซื้อขึ้นพ่อแม่ซื้อขึ้นเนื้อล่องเขาก็บอกว่าถูกไง เพราะว่ามันไม่ใช่เลขเราเนาะ
อ๋อ
โอ้ค่ะ
มันเป็นเลข
อ่า
ก็คือว่าถ้าถ้า
เขานะ จ้ะ
ถ้าว่าอันนั้นปานใดก็อย่าโทรเนาะมันรับบ่ไหว
จ้าถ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 ้าฟังเอาถ้าฟังจากคลิปเวลาเขาไปทำคลิปจากร้านนะ
จ้ามันรับบ่ไหว จ้า
คือ
มันจะดี
จ้า
เจ
กว่า
คือเจรับไม่ไหวแล้ว
รับไม่ไหว
แบบว่าบ่บอกต่อบางเทีเขาก็บอก
ก็มีธุระจังโทร
บอกบ่เหมือนนั่นสินะ
เออคือ
ครับ
แม่
ว่าให้เบิ่งทั้งช่องเอาเนาะ
ผม
ใช่เบื้องทางช่องมัน
ค่ะ
ครับทั้งช่อง
จะ
ครับเจคร
สวัสดีครับ
ขอบคุณ
จ้า
สวัสดีเจ๊ครับ
หลายๆค่ะ
ับสวัสดี
สวัสดีสวัสดี
จ้าจ้า
ที่แจ้ง
ครับ
ครับสวัสดี
สวัสดี
ข่าว
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณทาง เอฟ ซี ทุก